โอ้โหยังกับโตเกียวดริฟต์ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเรา Need for Speed Heat วันนี้เราจะมาแนะนำรถ Mazda RX-7 ซึ่งเป็นรถที่ฮานใช้ขับใน Fast and Furious ภาคที่ สาม หรือว่าภาคโตเกียวดริฟต์นะครับ อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งรถกันก่อนนะครับ เข้าไปเลย แก้ไขบอดี้นะครับ เริ่มที่ล้อนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกอวิดีโอนะครับ เพื่อจะได้เร็วขึ้น ในส่วนของล้อและก็บอดี้นี้เพื่อนๆเลือกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราต้องการทรงไหนแบบไหนเอาที่เราชอบแล้วกันนะครับ เลือกไปเลยครับ แต่งไปเลยไม่ต้องกลัวว่าไม่สวย สวยทุกคนอยู่แล้วครับ สวยทุกคันอยู่แล้ว เจ้า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เนี่ยนะครับ ใน Need for Speed Heat เนี่ย เป็นอีกหนึ่งคันที่จัดว่าแรงเหมือนกันนะครับ พอตัวเลยครับตัวนี้นะ เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับ ว้าว ประมาณนี้แหละ เราจะได้ตัวทรงมาเรียบร้อยละนะครับ น่าจะใกล้เคียง ไม่ใกล้เคียงก็สวยกว่า อ่า สี สีตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดเอานะครับ อืม แบบนี้เลยครับ ท้องสีนี่สีส้มส้มนี้ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เลย รถของฮานครับ ส้มดำโอเคต่อมานะครับ เราจะไปดูที่ส่วนของเครื่องยนต์กันนะ ในส่วนของเครื่องยนต์นี้เดี๋ยวก่อนอื่นเราเข้าไปเนี่ยตรงนี้นะครับ ให้กดตัว C ก่อนนะ เราจะยกเครื่องนะครับ อย่าเพิ่งแต่งนะครับ ตรงนี้นะ อย่าเพิ่งแต่ง แล้วกดตัว C ก่อน กด C เข้าไปตรง ทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นชุดเครื่องยนต์เลย เป็นเครื่อง เครื่องใหญ่มาเลยนะครับ ว่าจะมีตัวไหนบ้าง มีทั้ง วี แปด วี หก ก็มีนะครับ หก สูบเรียงก็มีนะครับชอบแบบไหนเลือกเลยครับ ลองสตาร์ทเครื่องก่อนก็ได้ ถ้าคนบางคนชอบเสียง ก็ลองเร่งดู อ่า ชอบเสียงของเครื่องยนต์แบบไหนนะครับ แต่บางคนชอบความแรงก็ให้สังเกตดูนะครับ ว่ามันจะมี ให้เราอัพ ความแรงของเราเนี่ยได้ถึงเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวของผมตอนนี้ผมเลือกเป็น หก สูบเรียงนะครับ ตรงนี้อัพได้สูงสุดที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด นะครับ ผมใช้ตัวนี้นะ อพอกดเข้ามาปุ๊บทีนี้เราก็มาทำการเปลี่ยนนะครับ อุปกรณ์นะครับ ข้อเหวี่ยงบ้างภายใน อี ซี ยู พวกนี้ให้เป็น Ultimate Plus หมดเลย นะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปครับ คูลิ่ง ท่อไอเสีย ตรงนี้เป็นเทอร์โบ เทอร์โบตรงนี้ เพื่อนๆบางคนก็จะชอบเป็นเทอร์โบ แบบคู่นะครับ หรือว่าเป็นเทอร์โบแบบเดี่ยวนะครับ ตรงนี้แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าเป็นเทอร์โบแบบเดี่ยวอะเทอร์โบชาร์จตัวเดียวอะ มันจะเพิ่มความแรงให้สุดนะครับ สุดของตัวรถที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด นะ แต่ถ้าเป็น ตัวเทอร์โบคู่เนี่ย มันจะลดลงมาให้หน่อยนึง แต่มันก็จะ มีค่าตรงอื่นนะครับ ค่าจุดอื่นนะครับ อาจจะมีค่าบางจุดที่เปลี่ยนไปเห็นไหมครับ เป็น High Speed อะไรตรงนี้ มันก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับ บางจุดนะ อันนี้ผมขอใช้เป็นเทอร์โบแบบเดี่ยวนะ แล้วค่อยมาปรับเปลี่ยนก็ได้นะครับตรงนี้นะ ส่วนในตัดตรงนี้ใช้เป็น ห้า ถังนะครับ เป็น ห้า ถัง โช้คเราก็เลือกไปโซนของตรงที่เป็นรูปพวงมาลัยกับรูปธง นะครับ เราจะเอาให้ไปอยู่ทางด้านซ้ายสุดนะครับ เบรกตรงนี้ผ้าใบเบรกของเราตัวเบรกดิสของเราใช้เป็นแบบเบรกแบบไม่ต้องยึดมากนะครับ อาจจะเบรกแบบไม่อยู่ ไหลๆไปหน่อยนึง ยางก็เป็นแท็กไท ในส่วนของคลัตช์ก็เลือกเป็น Elite Plus นะครับ เกียร์ของเราจะใช้เป็นที่ เจ็ด สปีด ในส่วนของเฟืองท้ายก็เลือกที่เป็นรูปพวงมาลัยกับธง อ่าได้ไปด้านซ้าย ยังไม่สุดอีกนิดเดียวไม่เป็นไรนะครับ พอได้ ตรงนี้ ของผมขอเป็นผมไว้สำหรับไปขี่แข่งในสนามอย่างเดียวนะครับ แบบกลางวันนะ ไม่ได้หนีตำรวจนะ ผมก็เอาเป็นแบบในตัดเพิ่มในตัดไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็เลือกเป็นในตัดแบบ Extra Mix นะครับ มันเพิ่มให้แรง ไม่รู้เพิ่มแรงกับระยะเวลานาน มันก็ไม่รู้ดิ ผมใช้ใช้ไปแล้วเหมือนกับ มันก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ตรงนี้นะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ไหนลองดูถ้าเป็นเทอร์โบคู่ ก็ไม่ต่างอะไรมาก น่าจะไม่ต่างอะไรกันมาก อ่ะ ตรงนี้โอเค อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้รถของเรานะครับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ ของ HAN นะครับ คล้ายๆกันเลย อือหือ โอ้ เสียงดีเสียงแน่นนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาเจ้านี่นะครับ ไปลองในสนามนะครับ อ่า ลองไปแข่งในสนามกับเพื่อนๆของเรานะครับ แต่ผมบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้ก็ถือว่าแรงนะครับ นะ ถือว่าแรงคันนึงเลยล่ะ
ฟอร์ด จี ที
โอ้ย โอ้ย โดนบัง นี่แรงแรงปลายขึ้นมาอ่าเข้าโค้งก็ได้อยู่มาแล้ว ฉันเห็นนายแล้ว ฉันเห็นก้นนายแล้ว โอ้โห
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย โดนเบียด เฮ้ย เฮ้ย ตีคู่กันมา โอ้โหโอ้ย หลุดออกไปข้างนอก โอ้โห ยังเหนียวอยู่ เหนียวอยู่มาแล้วตีข้างแล้วตีขึ้นข้างแล้ว อืม โอ้หลุดไปหน่อยนึง สะบัดแล้วสะบัดแล้วตามตูดแล้วจี้ตูดแล้วโอ้ย ชน
เอ้ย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 
ชนนิดนึง เออเพิ่มในตัดเข้าไปอีกห้ากระบอก ทิ้งห่างแล้วช่วงนี้ถึงทิ้งแล้วโอ้หนีครับหนี ความเร็วไปที่สามร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรถึงเจ็ดสิบแปด โอ้ มาเทสสนามที่สอง ครับฮานโซโลเรามาขึ้นมาแล้วนี่เบียดบอทครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนั่น ตามมาด้วยสมัตโซโล
สมาโซ Channel มาสื่อโซ Channel ครับผม
โอ้จุด checkpoint อยู่ไหน โอ้โดนสมัตแซงไปเรียบที่เรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราตามไปเก็บจ็อบทีหลัง <laughs> สมัต
นักเลงเหรอฮานเนี่ยเดี๋ยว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 
เอ้ยรู้จัก
หักที่ขาคอไปเบิ่มรถ
เจ้าพ่อโตเกียวดิฟ โอ้ยเอาเรื่องเลยยกล้อ ยังคุมอยู่
แข่งทางบ้านก็เร็วใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยโหตอนนี้
เออ
เอาเรื่องอยู่
มีผู้ชมจากทางบ้านมาช่วยเล่น ใช่เปล่า เพื่อนบ้านนะ <laughs> โอ้จะแซงแล้ว โอ้โดนแซงไปที่เรียบร้อย มีสุดแล้วเนี่ย โอ้โห เพื่อนเราเร็วมากเลย อ๋อ โดนแซงครับ ไม่ทันครับ เราไปเสียจังหวะ <laughs> เดี๋ยวดูชื่อก่อน โอ้โหเบียด
ใส่ใส่ข้างใส่ข้าง
อืม โดนชนเยอะไปหน่อย โอ้โหเลยจุดเช็คมาครับ เฮ้ย มันไม่เลยเหรอมัด จังหวะมันเลยไปแล้วนี่หว่า
ไม่รู้อะ
ไม่เลยเหรอ
เรื่องของใครของเองอะ
เหรอ เออ ไม่เลย น่าจะไม่เลย จังหวะเมื่อกี้พุ่งออกมาเหมือนจะเลยไปเรียบร้อยแล้วนะ อ๋อ โดนทิ้งห่างไปแล้ว
โอ้ยโดนจี้ตูด
มันชนตูดนายเลย <laughs>
โอ้ย น้ำเองเลย
โอ้ย
โอ้ย
มันชนตูดเพื่อนฉันเหรอ นี่ หืม ยังชนอยู่ ชนนิดเดียวไปเลยเหรอ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวจังหวะนี้ชนมันมันน่าจะตกสะพานได้อะ <laughs> มาแล้วครับเจ้าพ่อดิฟครับอืม ดิฟลงเขาครับ อ่า อ๋อมีเลยครับ ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ โอ้ยากที่จะตามนะครับตอนนี้ฮานโซโลของเรา โอ้ สนามที่สี่ เฮ้ยมัดมันจี้กลเองเบียดให้แล้วโอ้ย เฮ้ยไปแล้วมัด <laughs> ไปแล้วหนึ่ง ระวังด้วยนะรู้สึกว่าของเขาก็แรงนะครับ ฮานบอกอืมอยู่ที่หลังคนหลังพวงมาลัย
เราออกคอนเทนต์ครับ
<laughs>
ว้าว
โอ้ยโอ้โห สวยงาม โอ้โหเทนไม่เทนจะตกดอยแล้ว <laughs> จำไม่ได้หรอ เฮ้ยได้ยินเสียงแป๊บๆ
ไล่มาอยู่ไล่มาอยู่
<laughs>
อะไรไม่ขึ้นหรอกแรงจริง
โอ้โหยังกับโตเกียวดิฟ
น้ำแข็งดิ
โอ้ย หลุดแล้วโอ้ย ยัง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 ได้อยู่ ยังเกาะอยู่ยังเกาะอยู่เอาไปไหนล่ะ
หลุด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 นิดหน่อย
<laughs> กำลังเกาะมาดีๆอยู่ ย่าโอ้ยตายแล้วชน จังๆเลย
โอ้โหเต็มเหมือนกัน
เบรก <laughs> เบรกแล้วทีนี้รู้สึกว่าเบรกไม่อยู่
เฮ้ยโดนแซง
ได้ โอ้โหจบไปแล้ว อ่าก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการทดสอบเจ้า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับของ HAN นะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมนะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ